ดีจ้าเ,เพื่อนๆวันนี้ก็มาทักท้ายกันเนาะมาดูเขาทำถนนจ้า ซาซ่าอีมายชัดคับเอาเก็บภาพทรงจำเอาไว้ค่ะเก็บภาพทรงจำ and this is for video